ดังนะครับวันนี้วันพุธที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมภาคภูมิเตมะสิริและทีมงานนะครับวันนี้เป็นวันพุธซึ่งมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็มีเรื่องสำคัญสำคัญหลายเรื่องที่เป็นวาระเร่งด่วนเข้ามานะครับมีการเลื่อนวาระที่สำคัญขึ้นมาพิจารณาก่อนวาระอื่นๆอยู่สองวาระวาระหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของ การเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อที่จะไปติดตามตรวจสอบการอนุมัติการใช้งบประมาณสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะโดยใช้งบประมาณจากเงินกู้นะฮะจำนวน สี่แสนล้านบาทที่เป็นเพดานนะครับอีกญัตติหนึ่งนั้นก็น่าสนใจนะฮะมีการเสนอกันหลายญัตติทีเดียวแล้วก็เลื่อนขึ้นมาพิจารณาก่อนก็คือญัตติ การเสนอให้สภาศึกษาผลกระทบ จากการเข้าร่วมคือยังไม่มีการเข้าร่วมนะฮะถ้าจะเข้าร่วมข้อตกลง ความครอบคลุมและความก้าวเนื้อก้าวหน้า เพื่อหุ้นส่วนทางการค้าภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก พูดยาวๆอย่างนี้นะฮะแต่ว่าคนไทยเราตอนนี้มีความคุ้นเคยแล้วฮะกับคำย่อ CPTPP ซึ่งก่อนนี้ได้รับการคัดค้านจากประชาชนจนกระทั่งคณะรัฐมนตรีซึ่งตอนนั้นเตรียมเรื่องเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะข่าวว่าก็ต้องถอนเรื่องออกไปนะครับมีการเสนอกันหลายญัตติหนึ่งในนั้นนะฮะเป็นญัตติของคุณหมอ นายแพทย์นะฮะระวีมาศฉมาดลสสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับเดี๋ยวไปคุยกันนะครับคุณหมออยู่ในสายกับผมสวัสดีครับคุณหมอระวีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับคุณหมอเพิ่งลงจาก การการเสนอญัตติเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ครับผมเพิ่งอภิปรายเสร็จพอดีครับ
ครับ ครับญัตติอะไรนะขอขอขอชื่อญัตติเต็มๆหน่อย
เอ่อญัตติก็คือญัตติตั้ง ญัตติด่วนขอตั้งกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ อ๋อ
ขึ้นศึกษาผลกระทบจากการเข้าร่วมเซ็นสัญญา CPTPP เนี่ยครับ
ครับครับซึ่งซึ่งไม่ใช่มีแต่คุณหมอคนเดียวที่เสนอรู้สึกจะมีกันหลายหลายญัตติมากเลยใช่ไหมที่คล้ายๆกัน
เอ่อพอผมเริ่มเสนอก็มีคุณศุภชัยภูมิใจไทยเสนอตามมาตอนนี้เนี่ยเสนอมาทั้งหมดเก้าพรรคแล้วครับ
ครับ อ่า อ๋อเหรอ
ครับผมล่าสุดขณะที่กำลังจะเริ่ม อภิปรายก็มีญัตติที่เก้าเข้ามา
อ๋ออ๋ออ๋อตอนแรกผมผมที่ผมรู้มีมีของคุณหมอละที่เริ่มต้นเนี่ยนะฮะ
ครับผม ครับผม
ของคุณศุภชัยใจสมุทรของคุณวีรกรคำประกอบรู้สึกของประชาธิปัตย์เนี่ยคุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์อะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับรวมทั้งหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่คุณมนูญก็เสนอเข้ามาแล้วก็พรรคก้าวไกลพรรคหลักๆครับเสนอมาถึงเก้าญัตติแล้วครับ
อ๋ออ๋อแล้วก็ อ๋อ พรรคก้าวไกลนี่คุณพิธาเขาก็จับเรื่องนี้มาแต่ต้นนะฮะ
ครับผม
อ๋ออ๋อทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเคยเสนอขึ้นมาในการที่เราจะเอ๊ะเข้าร่วมคือตอนนี้เรายังไม่เข้าร่วมเราอยู่ในขั้นที่จะศึกษาว่าเข้าร่วมดีไม่เข้าร่วมดีผลได้ผลเสียของมันเนี่ยนะฮะใน CPTPP เรายังไม่ได้อยู่ใน
ครับ
สิบเอ็ด ประเทศนั้น
ครับผม
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความพยายามตามข่าวเนี่ยนะว่ามีการเสนอเข้าครม.แต่พอมีเสียงคัดค้านจากสังคมอย่างมากเนี่ยเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะฮะก็ถอนเรื่องออกจากครม.
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมกับคำมั่นสัญญาบอกว่าตราบใดสังคมยังไม่ตกผลึกกันเรื่องนี้เนี่ย จะไม่เสนอเข้าไปอีก ทีนี้
ถูกต้องครับ
ครับทีนี้ช่วงนี้ทำไมพรรคการเมืองต่างๆถึงพร้อมใจกันอันนั้นเป็นช่องทางการบริหารแต่พร้อมใจกันไปเสนอในสภาเพื่อศึกษาเรื่องนี้เพราะอะไรฮะ
สาเหตุเพราะว่าหนึ่งเมื่อท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ถอนออกมา
ครับ
มันก็มีคำถามว่าทางรัฐบาลทางเจ้าที่ภาครัฐศึกษาเห็นว่ามีข้อดีมากมาย
อืม
ก็อยากจะเร่งรัดให้มีการเซ็นสัญญาเพื่อจะได้กระตุ้นการลงทุนจะได้เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจอะไร
อืม
พวกพวกนี้นะครับแต่มันเกิดผลเสียด้านทางการเกษตรด้านเรื่องยาเรื่องอะไรเยอะแยะตามมาเช่นเช่นกันดังนั้นก็เลย
ครับ อืมอืม
รัฐบาลก็คิดว่าอย่างนั้นต้องเร่งศึกษาให้เร็วที่สุดแต่นี้พอวันที่ผมยื่นญัตติเข้าไปเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะโชคดีที่จะได้เร็วขนาดนี้
อืม ครับ
แต่พอเสนอเข้าไปปั๊บเนี่ยรัฐบาลก็เห็นว่าเอาละก็ควรจะกำหนดเหมือนกับให้สสเนี่ยมาศึกษากรอบก่อนว่าดีไม่ดี
อืม อืมอืม
ถ้าดีแต่มีข้อเสียยังไงจะให้เจรจาระหว่างประเทศยังไงที่จะขอผ่อนผันยังไงอย่างนี้นะครับ
ครับ
จึงเป็นที่มาของรัฐบาลตัดสินใจว่าถ้างั้นให้เร่งกรรมาธิการชุดนี้ให้เร็วเพราะเดือนสิงหาคมนี้เดือนสิงหาคมนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
จะมีการประชุม ซี พี ที พี พี แล้วจะได้ส่ง เจ้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องไปไปเจรจานะครับ
ครับอืม
ก็เลยเร่งให้เกิดญัตตินี้โดยเร็วที่สุดซึ่งทีแรกนะครับทางประธานวิปคุยผมว่าหมอญัตตินี้ให้เวลาแค่สามสิบวันผมโอ๊ย
อืม
สามสิบวันเอกสารห้าหกร้อยหน้าภาษาอังกฤษหมดเนี่ยนะมันยากผมขอเวลาเป็นสี่สิบห้าวันดังนั้นถ้าจะให้สี่สิบห้าวันก็จำเป็นต้องเร่งญัตตินี้แซงคิวญัตติอื่นทั้งหมดแม้กระทั่งเรื่องพลกตั้งกรรมาธิการตรวจสอบงบประมาณจึงถูกข้ามไปเป็นญัตติที่สองในในวันนี้เลยครับ
ครับ เออ ครับ ในในวันนี้เลยนะอ๋อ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 
ครับผม ครับผม
ทีนี้ก็ อันนี้อันนี้คือคือคือการอธิบายแต่ว่าผมคือผมฟัง N N เอ็น จี โอ บางส่วนนะคุณหมอ เขาก็ก็อาจจะมีความระแวงหน่อยเนี่ยนะเขาบอกว่าพอพอรัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
ไปผลักดันทางฝ่ายบริหารไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็เลยมาชงเรื่องทางฝ่ายทางฝ่ายสภาขึ้นไป อันอันนี้อันนี้ถ้าตีความอย่างนี้ได้
อ่าก็ก็มีคนพูดฮะว่า หมอระวีหมอเนี่ยกลายมาตกเป็นเครื่องมือของรัฐบาลแล้ว
เตรียมกับเขาไหมเออเตรียมกับเขาหรือเปล่าเออ
นะฮะ อ่าใช่ก็คือว่าเรามาตั้งขึ้นมาก็สุดท้ายก็จะโหวตว่าเห็นชอบกับเอ่อ ซี พี ที พี พี
ครับ
นะฮะรัฐบาลก็เอาความชอบธรรมนี้มาว่าเอ้ยสภาเห็นชอบผมก็เอาไปทำต่อเลย
อ่าใช่ใช่
อ่าอย่างนี้นะครับก็ก็ก็มีเสียงพูดแต่ว่าก็เรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าท่านไม่ต้องเป็นห่วงผมคิดว่าในกรรมาธิการชุดนี้จะมีสสฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลอยู่เกือบเท่ากันนะครับฝ่ายค้านก็จะน้อยกว่าเพราะมีตัวแทนทางรัฐบาลเข้ามาด้วยแต่ยังไงก็
ครับ อืม ครับ
ก็แล้วแต่นะฮะในกรรมาธิการจะต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งและแตกฉานแล้วเราก็คิดว่ากรรมาธิการชุดนี้อาจจะต้องเร่งประชุมถึงสัปดาห์ละสองวัน
อืม ครับ
เพื่อจะทำให้ทันกรอบสี่ สี่ห้าวันนะครับแล้วก็
อืมอืม
เมื่อประชุมศึกษาไปแล้วมติมันอาจจะออกมาได้หลายรูปแบบนะครับเช่นหนึ่งก็คือกรรมาธิการถ้าความเห็นต่างกันมากก็อาจจะสรุปว่ามีข้อดียังไงมีข้อเสียยังไงอย่างนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ อืมอืม
เสนอให้รัฐบาลหรือถ้ามีความเห็นว่าเอ้ยมันมีข้อเสียเยอะๆอาจจะมีมติของสภานะครับอาจจะสวนทางกันไปเลยว่า
ครับ
ไม่เห็นชอบในการเจรจากรอบซี พี ทีพี
อืม
บี แต่ให้ไปทำ เอฟ ที เอ ร่วมกับแคนาดาและเม็กซิโกให้ครบสิบประเทศคือใช้ เอฟ ที เอ ธรรมดาก็พออย่างนี้นะฮะ
เป็นทวิภาคีอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ทวิภาคีก็พอไม่ต้องพ่วงยูพ็อปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่มี
เออ
เอ่อเอ่อปัญหาอะไรตามมาอย่างนี้นะครับมันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชมเชื่อมั่นนะครับผมเชื่อว่าสสฝ่ายค้านสสรัฐบาลจำนวนมากที่เข้ามาอยู่ในชุดนี้จะยืนหยัดรักษาประโยชน์ของ
<chuckles> ครับ เออ เออ ครับ
ประเทศเป็นที่ตั้งนะครับ
ครับไม่ได้ตั้งธงล็อกเป้าไม่มี
อ่า ไม่มีครับแล้วก็ขออนุญาตให้ข้อมูลนะฮะ
เออ ครับเชิญฮะ
ในทั้งพรรครัฐบาลที่ได้คุยกับผมสองสามพรรคนะฮะ
ครับ
เขาเขาเองคนที่จะเข้าเป็นกรรมาธิการบางท่านนะนะแม้ว่าอยู่พรรครัฐบาลก็ก็ฟันธงแล้วว่าส่วนตัวเขานี่ไม่เห็นด้วยกับ
อืม
ซี พี ทีพี
อ๋อ
มีนะครับ
ครับอืมอืมมีครับมีนะ
มีครับ ครับผม
ทีนี้ตั้งถ้าตั้ง ตั้งขึ้นมาก็เป็นตั้งกรรมาธิการวิสามัญซึ่งความหมายกรรมการวิสามัญก็คือมีคนนอกเข้ามาร่วมเป็นกรรมาธิการ
ครับ ใช่ครับ
เออเออ
สมมติว่าพรรคใหญ่ๆหรือทางรัฐทางรัฐบาลนะฮะเขาอาจจะให้โควต้ากับกลุ่มประชาชนกลุ่มคนที่ค้านมานั่งในกรรมาธิการเลยก็ได้
ครับ อืมอืมอืม
ในในส่วนผมเองก็ได้มีการเสนอไปทั้งสองสามพรรคใหญ่ๆนะครับเพราะว่าทางพวกผมกลุ่มสิบนี่มีที่นั่งเดียวในกรรมาธิการนี่คือผม
ครับ อืมอืม
เราไม่สามารถเสนอคนอื่นได้
ครับ
ผมก็ได้เสนอตัวแทนของ เอฟ ที เอ Watch สองสามคนที่มีบทบาทหลักนะฮะเช่นคุณวิทูลอย่างเงี้ยนะฮะ
อาอา
เสนอเข้าไปในพรรคต่างๆว่าเป็นไปได้ไหมอยากให้โควต้าพรรคคุณเนี่ยให้โควต้ากับ
ครับ
เอฟ ที เอ Watch สักหนึ่งคนเข้ามาร่วมเป็นกรรมาธิการเลย
เออ เออ
ก็อันนี้ต้องรอดูช่วงบ่ายนี้นะฮะหลังจากที่อภิปรายเสร็จก็จะมีการโหวตรับถ้ารับเสร็จก็จะมีการตั้งกรรมาธิการก็จะดูว่าพรรคต่างๆที่ขอไปนี้เขาได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ผมจะใช้สิทธิ์
ครับ เออ ครับ
ขอให้ตัวแทนภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการซึ่งมีสิทธิ์นั่งอยู่ประชุมร่วมด้วยตลอดได้ครับ
เออเออ ครับคุณวิทูล
ผมจะเสนอตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
กับคุณวิทูลเลี่ยนจำรูญคุณ
ก็มีคุณวิทูลคุณกนิกาคุณอะไรอย่างนี้นะครับ
คุณกรรณิกาอ๋อจากเอฟทีเอ Watch นะคุณกรรณิกาเนี่ยนะฮะอ๋อ
ครับผม ครับผม ครับผม
ซึ่งซึ่งเหล่านี้เขาก็ตอบรับใช่ไหมฮะคุณหมอ
ก็อ่าก็ได้มีปรึกษาหารือว่าเขายินดีและ จะขอบคุณมากถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสนั่งร่วมในที่ประชุมทั้งหมดเขาจะได้ให้ข้อมูล
อืม ครับ
ในแง่ตามความคิดเห็นของเขาเจ้าที่รัฐเราก็จะเชิญมาเข้ามาชี้แจงให้ข้อมูลแต่เราจะต้องให้ชี้แจงข้อมูลด้วยความเป็นธรรมนะฮะ
ครับ
เราต้องศึกษาด้วยความเป็นธรรมเพราะว่าถ้าผมเป็นเจ้าของธุรกิจด้านโรงงานด้านการลงทุนเนี่ยผมก็อยากจะให้ทำเพราะมันเป็นผลดีต่อส่วนนี้
อืมอืม อ่าอ่า ครับ
แต่ถ้าผมเป็นเกษตรกรผมเป็นคนที่เกี่ยวกับเรื่องยาผมก็อาจจะไม่อยากให้ทำ
อืมอืมอืม
อย่างนี้นะครับมันก็ต้องศึกษาให้รอบคอบทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับจะเป็นกรรมาธิการวิสามัญชุดใหญ่ไหมฮะมีชุดใหญ่นี่มีสี่สิบเก้าใช่ไหมปกติ
ไอ้ไอ้นี้ขึ้นอยู่กับวิปเขาตกลงกันอาจจะเป็นยี่สิบกว่าคนหรือสามสิบกว่าคนสี่สิบกว่าคนก็ก็ได้ครับ
อ๋อ ครับครับแล้วคุณหมอคิดว่าควรจะเป็นไงควรจะสี่สิบเก้าคนชุดใหญ่เลยหรือยังไง
เออผม เอ่ออันนี้ไม่มีความเห็นนะฮะขึ้นอยู่กับวิปฝ่ายค้านรัฐบาลตกลงกันนะครับผมว่า
เออเออ ครับ
คณะไหนก็ได้เล็กก็คล่องตัวในการประชุม
อืมอืมอืม
ใหญ่ก็ทำให้เอ่อมีส่วนร่วมมากขึ้นสสจากทุกพรรคอย่างนี้นะครับมันมีข้อดีข้อข้อเสียแต่สำคัญก็คือ
ครับ ครับ
จุดยืนของผู้ที่จะมาเป็นกรรมาธิการอยู่ที่ตรงนี้ฮะอยู่ที่จุดนี้จะเป็นจุดหลัก
ครับ อ๋อ ทีนี้สัดสัดส่วนถ้าถ้าเอาที่คุณหมอบอกว่าเอาละในโควต้าที่คุณหมอนั่นได้เนี่ยก็มีคนเดียวซึ่งก็ต้องเป็นคุณหมอเนี่ยนะฮะ
เอ่อครับ ครับผม
เอ่อแล้วแล้ว จะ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 ไปอยู่ในโควต้าสัดส่วนพรรคใหญ่เขาได้ไหมประชาธิปัตย์หรือว่า
อ่า
ก้าวไกลหรือว่าอะไรเขาจะเอาพรรคประชาชนเข้าไปคุณหมอคิดว่าน่าจะดีไหม
ก็ก็ก็ต้องต้องรอดูผลฮะผมก็ส่งความคิดเห็นขอขอไปแล้วถ้าเขาให้ก็โอเคฮะถ้าเขาไม่ให้ก็เราก็แต่งตั้งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการ
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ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 
ก็จะมีสิทธิ์ประชุมได้เหมือนเหมือนกับกรรมาธิการต่างกันนิดเดียวคือไม่มีเบี้ยประชุมเท่านั้นนะครับ
ครับ อ๋ออ๋ออ๋อความหมายของคุณหมอก็คือว่าอ่าที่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 รอดูเนี่ยคือรอดูว่าที่ที่ที่เสนอไปพรรคใหญ่ๆเขาจะจะจะจัดการไหมเนี่ยนะฮะ
ครับผม ใช่ครับเขามีโควต้าสี่คนมั่งห้าคนมั่งของพรรคเขาเนี่ยเขาจะแบ่งให้ไหม
อ๋อ จะแบ่งให้พรรคประชาชนไหมเอาไปเยอะๆก็ดีเนาะเออเออนี่นะครับ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่าคุณหมอเป็นประธานกรรมาธิการแน่นอนไหมอันนี้ถามตรงๆเลยคุยกันหรือยัง
ครับผม อ๋อเอ่อผมผมคือ ก็คงจะคาดว่าคงจะไม่ได้เป็นนะครับ
เอาเหรอ
เพราะว่าครับผมเพราะว่าอย่างนี้นะฮะคือประธานวิปเขามาคุยกับผมว่าหมอเป็นประธานกรรมกรรมาธิการนะ
ครับ อืมอืม
คือถ้าทางวิปเขาเห็นชอบผมก็ยินดีที่จะรับงานนี้ด้วยความเต็ม เต็มใจแล้วก็ด้วยจุดมุ่งหมายเพื่อ
อืมอืมอืม
ประเทศชาติจริงๆโดยไม่มีอคตินะครับว่าจะต้องเอาหรือจะไม่เอาขอศึกษาข้อมูลแต่ถ้าเกิดวิปเขาเห็นว่าเเขามีคนอื่นที่เหมาะสมกว่าก็ไม่ว่ากันครับผมก็เป็นกรรมกรรมธิการธรรมดาหรืออาจจะเป็นรองประธานก็ก็พอ
ครับ อืม อ๋อ ครับครับ
ไม่มีปัญหาเพราะเราพรรคเดียวเสียงเสียงเดียวครับจะเป็นประธานมันต้องโหวตมันต้องโหวตทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ ครับครับเออผมผมตอนแรกผมได้ยินมาคล้ายๆที่คุณหมอบอกเมื่อกี้ว่าเอ้ยก็มาตกลงกันแล้วว่าอาจจะยกให้คุณหมอเป็นประธานนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม ใช่ใช่ฮะก็เห็นทางวิปเขาปรึกษาผมอยู่ในรูปแบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ทางประธานวิปนะฮะ
ครับครับ
ครับผม
สี่สิบห้าวัน จะคุณหมอคิดว่าต้องต่อเวลาไหมฮะ
ต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่มันก็ในวันที่สิบแล้วนะฮะ
อ๋อเหรอ อืมอืม
สี่สิบห้าวันนี้มันตรงปลายเดือนกรกฎาคมครับสิงหาเจ้าที่ภาครัฐต้องไปแล้วครับเพราะฉะนั้น
ก็ โอ้ โอ้โอ้โอ้
สี่สิบห้าวันนี้เปี้ยเลยครับถ้าถ้าขอขอ อนุญาตที่ประชุมสภาได้สี่สิบห้าวันเนี่ยก็หมายว่าจบก็จบเลยครับผมต้อง
อืมอืม
สรุปรายงานทุกอย่างภายในสี่สิบห้าวันนี้
อืมเพราะจะมีผลต่อ
ถ้าจะขอถ้าจะขอต่อก็อย่างเงี้ยต้องเสนอความเห็นไม่เป็นทางการไปยังรัฐบาล
กับ
แล้วเราก็ต่อต่อเวลาไปอีกเพื่อจะศึกษาต่อไปอย่างนี้ได้ครับ
อืมอืม อ๋อเพราะว่าความเห็นเหล่านี้จะต้องใช้ในการที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปประชุมอ่า ซี พี ที พี พี ที่ ที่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 
ที่เดือนสิงหาครับ
ที่ที่ไหนนะประชุมที่ไหน
เออเอ๊ะเดี๋ยวประเทศเออผมลืมนะฮะจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวนึกไม่ออกครับพอถามคำถามขออภัย
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับทีนี้ถ้าไปถ้าไป ตกลงว่าจะไปร่วม ลงนามในในข้อตกลง ซี พี ที พี พี เนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปไปตกลงในหุ้นส่วนหุ้นส่วนใหญ่เลยเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกเลยเนี่ยนะฮะอันนี้จะต้องผ่านสภาหรือรัฐบาลทำไปได้เลย
ครับผม เอ่อต้องผ่านสภาครับตามมาตราที่หนึ่งเจ็ดแปดของรัฐธรรมนูญคือว่า
อืม อืม
เอ่อรัฐบาลความจริงมีสิทธิ์ตั้งกรอบการเจรจาได้เอง
ครับ
เสร็จแล้วก็ให้เจ้าที่ไปเจรจา
อืม
เจรจาเห็นว่าควรจะเซ็นสัญญาก็ต้องกลับมารัฐบาลก็นำ รายละเอียดทั้งหมดส่งให้สภาสภาต้องพิจารณาให้เสร็จภายในหกสิบวันถ้าเกินหกสิบวันถือว่าสภาอนุมัติ
อืม อื
อันนี้คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยนะครับ
ม ครับครับครับเพราะฉะนั้นบทบาทของสภาก็ไม่ใช่แค่ว่าไม่ใช่แค่ว่ามีผลศึกษาไปให้รัฐบาลแล้วรัฐบาลจะไปทำอย่างไรได้สุดท้ายถ้ารัฐบาลจะทำยังไงก็ต้องกลับมาขออนุมัติจากสภาอีก
ครับผม ใช่ครับแต่มันจะมีข้อดีฮะในการตั้งกรรมาธิการในครั้งนี้ก็เหมือนกับคล้ายๆกับว่า
อ๋อ ครับ
ฟังความเห็นตัวแทนประชาชนทั้งประเทศสามร้อยห้าสิบเขต
อืม ครับ
เปรียบเทียบกับเราให้รัฐบาลไปทำประชาพิจารณ์เนี่ยใครมามั่งไม่มามั่งฟังไม่ฟังมั่งฟังสองชั่วโมงแล้วกลับบ้านมันก็ไม่รู้จริงแต่กรรมาธิการเนี่ยศึกษากันอย่าง
ครับ อืม ใช่ใช่ โอ้โอ้โอ้
เอาจริงเอาจังเรียกสัญญาทุกฉบับมาอ่านดูได้ที่เราเอาสัญญามาเปิดดูทั้งหมดเราอ่านสัญญาอย่างละเอียด
ครับ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันดีกว่าไปประชาพิจารณ์เยอะมาก
ครับ
แล้วคล้ายๆกับว่ารัฐบาลใช้กรรมาธิการเนี่ยเป็นคณะกรรมการพิจารณากรอบการเจรจาครับ
เออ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 ครับ
อ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
ครับครับ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับผม
ในส่วนตัวของคุณหมอเมื่อกี้ต้องขออภัยคุณหมอเมื่อกี้ผมรีบเตรียมรายการไม่ได้ฟังตรงที่คุณหมอ อภิปรายเนี่ยนะฮะเพราะว่าคุณหมออภิปรายเสร็จก็มาคุยกับผมเลยเนี่ยนะฮะผมผม
ครับ ครับผม
เมื่อกี้ก็เลยไม่ได้ฟังประธานโทษ ประเด็นที่คุณหมอ เป็นห่วงผมก็คุณหมอก็ได้พูดคุยกับฝ่าย เอ็น จี โอ อะไรบ่อยมากโดยโดยโดยสังคมเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ประเด็นที่คุณหมอเป็นห่วงมากที่สุดของการไปตกลง ซี พี ที พี พี ถ้าจะไปตกลงกับเขาเนี่ยคือประเด็นไหนครับ
เออประเด็นสำคัญมันก็ไม่ไม่ใช่ประประเด็นเดียวนะเพราะสนธิสัญญานี้มันครอบคลุมหลายเรื่องมาก
ครับ กว้างมาก
เรื่องหลักเรื่องหลักนะครับประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม
อืม
สนธิสัญญาคุ้มครองพันธุ์พืชใหม่ที่เรียกว่า ยู พี โอ พี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ย
ครับ
มันจะก่อผลให้ประเทศไทยเกิดปัญหาด้านเกษตรกรรม
อืมอืมอืม
นะฮะเช่นเม็ดพันธุ์เนี่ยราคาขึ้นแน่นอน
ครับ
ถ้าเขาร่วมสัญญาอันนี้ภาครัฐก็ยอมรับนะฮะ
อืมอืม
ว่าราคาเม็ดพันธุ์จะขึ้นขึ้นขึ้นแน่นอน
ครับ
แล้วก็ส่วนที่สัญญานี่มันเขียนไว้ชัดเจนแต่ถ้ารัฐบาลเจรจาผ่อนผันได้กี่ปีแต่พอพ้นผ่อนผันมันก็จะเข้าสู่สนธิสัญญานี้นะฮะ
อืมอืม ครับ
ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อทางการเกษตรไม่ว่าการคุ้มครองพืชพันธุ์ใหม่ นะฮะการที่เกษตรกรมีสิทธิ์ที่จะปลูกพืชที่เราซื้อมาแล้ว
ครับ
ปลูกเสร็จแล้วไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่อมาที่มันไม่
อืมอืม
มาถูกบังคับด้านลิขสิทธิ์
ครับ
หรือผมปลูกมะละกอ
อ่า
พันพันเอ่อพันธรรมดาพันพันไทยที่มีอยู่สวนสวนติดกันปลูกมะละกอพันธุ์ที่เขาซื้อพันธุ์มาปรากฏว่าเกสรมันมา
ครับ
มะละกอผมออกพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเป็นพันธุ์ผสม
<chuckles> อ่า
ผมเอาพันธุ์ผสมเนี่ยไปขายผมผิดกฎหมายนะครับ
ครับครับ
เพราะมันมีเชื้อสายพันธุ์ที่เขาซื้อ
ที่ก็ปรับปรุงแล้ว
ลิขสิทธิ์มาใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
มันปรับปรุงโดยธรรมชาติเนี่ยผมก็ผิดนะฮะผมไม่มีสิทธิ์จะขายผิดพันธุ์ผมนะครับ
ครับคือคือเนื้อหามัน
คล้ายๆแบบนี้
เอ่อเนื้อหามันก็คือว่าถ้า ถ้ามีการมีบริษัท เอาเมล็ดพันธุ์พื้นเมือง ไปพัฒนาสายพันธุ์แล้วเขาสามารถไปจดลิขสิทธิ์ได้
ใช่ครับ
ซึ่งชาวบ้านก็จะใช้ใช้ใช้อันนั้นไม่ได้
อันนี้ใช่ครับ ก็ใช้ไม่ได้ถ้าใช้ต้องถ้าจะใช้ต้องซื้อเม็ดเขา
ใช้ได้แต่พันธุ์พื้นเมืองเดิม อ๋อหรือไม่ก็ปลูกพันธุ์พื้นเมืองเดิมก็ได้แต่ว่าปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่ามันเกสรอย่างคุณหมอว่ามันมันกระจายไปแล้วไปอยู่ในแปลงกลายเป็นว่าก็ผิดอีกใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับได้ครับ ครับผมครับผมคือถ้าเขาตามมาฟ้องจริงเขาฟ้องได้แต่จริงเขาคงไม่มีเวลาจะมาฟ้องอ่ะแต่ถ้าเป็นแปลงใหญ่ๆอ่ะก็อาจจะโดนได้อย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องยา
อ๋อ อ๋อ ครับ เออเออ ครับ เรื่องยาอ่า
ที่เป็นห่วงก็คือการ ซี แอน ยาเนี่ย
ครับ
การตีความหมายชัดเจนนี่คือพูดง่ายๆว่าถ้าเอาเคร่งครัดตาม สนธิสัญญาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์จะ
ครับ
ซี แอล ยาเราเวลายามะเร็งเวลายาเอดส์หรือว่าสมมติว่าเป็นยารักษาโควิด
อืม
สิบเก้า อย่างเงี้ยถ้าเราซื้อตอนนี้สมมติว่าเม็ดหนึ่งสองร้อย
ครับ
สามร้อยเนี่ยมีคนผิดออกมาเป็นยาสามัญเหลือเม็ดละบาทเดียวเนี่ยประเทศก็ต้องใช้
อืมอืม
เงื่อนไขการสั่ง ซี แอน ยาเพื่อเอายาสามัญที่ตัวที่ถูกลงมาขายแทน
อืมอืม ครับ อ๋อ
ทำไม่ได้
อ๋อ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 
ถ้าทำแล้วก็ผิดผิดสัญญาอย่างนี้นะฮะคือเจ้าของลิขสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องเราได้ถ้าเราไม่มีเหตุผลพอเพียงอย่างเงี้ยแล้วก็การคุ้มครองการลงทุนของเอกชนเนี่ยในสัญญานี้มันจะเปลี่ยนไปนะฮะอาจจะเกิดค่าโง่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ เออ
เพราะว่า สมมติว่าผมเป็นนักลงทุนต่างชาติผมซื้อหุ้นในตลาดหุ้น
ครับ
แล้วทางบริษัทนี้มาลงทุนทางเศรษฐกิจอะไรอยู่ในในเมืองไทย แล้วไม่ได้เซ็นสัญญากับรัฐ
ครับ
ที่จะคุ้มครองการลงทุนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วปรากฏว่ามันเกิดปัญหาเช่นว่า ประเทศสั่งล็อกดาวน์
อืม
แล้วมีมีบริษัทในตลาดหลักทรัพย์หนึ่งที่สูญเสียรายได้จากการถูกล็อกดาวน์
ครับ
อาจจะมาฟ้องประเทศไทยโดยนักลงทุนที่ถือหุ้นอยู่นะครับมีสิทธิ์ที่จะมาฟ้องรัฐบาลแล้วก็ใช้
อื ม อ๋อ ไม่ต้องเจ้าของบริษัทใหญ่เลย แค่ผู้ถือหุ้นใน ใน ในบริษัทนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็ใช้เงื่อนไขการฟ้องผ่านอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาพูดง่ายๆประเทศไทยแพ้มาโดยตลอดครับ
ไม่เคยชนะเลยเวลาเข้าอนุญาโตเนี่ย
ครับผม
ครับอ๋อ
ครับผมนั่นแหละฮะอันนี้คือปัญหาที่อาจจะเกิดค่าโง่ผุดเป็นดอกเห็ดเลยครับที่นี่
อ๋อ ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่จะผูกมัดเราต่างๆนานาเหล่านี้ที่คุณหมอยกตัวอย่างมาสามเรื่องเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราไปตกลงในฐานะประเทศสมาชิกของ CPTPP เนี่ย เราอาจจะเลี่ยงเงื่อนไขนี้ไม่พ้น แต่ถ้าเราไปทำความตกลงกับประเทศซึ่งเป็นอยู่ในสมาชิก อ่า สิบเอ็ด ประเทศเขาเนี่ย แต่เราไปแยกตกลงของแต่ละประเทศแต่ละประเทศเป็นทวิภาคีไปเนี่ย เราอาจจะเจรจายกเว้นเงื่อนไขเหล่านี้ได้
ใช่ครับเพราะว่าเอฟ
อืม
ที เอ ทวิภาคีเนี่ยเราก็ มันอาจจะไม่ได้พูดถึงยู ยูพ็อปหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเลย
ครับ อืม
เรื่องการ ซี เอ็น อาร์ ก็อาจจะไม่ได้พูดถึงเลยเป็นการค้าเสรีที่เปิดเสรีระหว่างประเทศเฉยๆ
อืม
เหมือนที่เราเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ
นะครับมันก็สามารถที่ทำได้เพราะว่าเราเอาข้อดีของการที่มีสนธิสัญญา
ครับ
เอฟ ทีเอ
ครับ
ทั้งสิบเอ็ดประเทศครบแล้วก็ลงทุนอะไรได้ตามที่บอกมันจะขยายธุรกิจมันก็ทำได้ครับ
อืม ครับ
แต่ไม่ต้องเอาพ่วงเอาข้อเสียมากมายตามเข้ามา
ครับ ครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นทางออกทางหนึ่งนะ
อย่างนี้นะครับ
ก็ต้องรอดูก่อนเอาละ
ครับ
ทีนี้ผมเหลือเวลาอีกนิดเดียว
ครับ
ขอถามคุณหมอเป็นของแถมเรื่องการเมืองหน่อยนะครับ
ครับผม
ปรับครม.มาเนี่ยแน่นอนเนี่ยผมเชื่อว่ามีการปรับครม.แน่นอน แต่ว่าเวลาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเนี่ยนะครับ ทีนี้ตอนนี้สัดส่วนของ อ่า การเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะอะคุณหมอ พรรคเล็กเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าถ้าคิดสัดส่วนอัตราเปอร์เซ็นต์กันเนี่ยนะฮะมันก็จะดู ดูมีพลังมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะฮะ อ่า ถ้าปรับครม.ใหม่เนี่ยในส่วนพรรคเล็กเนี่ยจะต้องมี มี มีการจัดสรรเข้ามาใหม่อะไรยังไงหรือเปล่าครับคุณหมอในความคิดเห็นคุณหมอ
ครับประเด็นแรกมีการปรับครม.ถ้าที่ฟังข่าวนะฮะน่าจะมีการปรับแน่
ครับ อืม อืม
สองจะปรับใหญ่ปรับเล็กอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกตัดสินใจนะฮะเพราะว่า
ครับ
เมื่อสัดส่วนเช่นประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยต่างกันตั้ง
อืม อืม
เก้าคนนะครับ
ใช่
ภูมิใจไทยอาจจะขอรัฐมนตรีเพิ่มไหมประชาธิปัตย์ต้องเสียสัดส่วนไปไหมอย่างนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าท่านนายกจะตัดสินยังไงจะเจรจากันยังไง
ครับ เออ ครับ
พรรคชาติพัฒนามีอยู่แค่สามเสียงตอนนี้
สาม หนึ่งรัฐมนตรี
ได้ก้าวไกลได้ก้าวไกลเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นสี่เสียงตอนนี้นะฮะ
ครับ เออ
สี่เสียงยังจะได้เป็นรัฐมนตรีต่อไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
เออ เออ
ก็ก็เป็นประเด็นที่รัฐบาล
เศรษฐกิจใหม่มีห้า เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเศรษฐกิจมีห้าจะได้โควต้ารัฐมนตรีหรือไม่อย่างนี้นะฮะกลุ่มกลุ่มพรรคเล็กตั้งสิบพรรค
เออ ครับ ครับ รวมตัวคุณ
สิบเอ็ดพรรคอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เอ่อจะมีการรวมตัวเพื่อขอเก้าอี้หรือไม่
อืม อืม
อ่าอย่างนี้ก็เราไม่ได้คุยกันครับแต่ว่าส่วนเดิมตอนที่เราตัดสินใจรวมตัว
อืม ครับ
แล้วก็สนับสนุนท่านนายก ที่เราเปิดสวิตช์ประเทศไทยตอนนั้นให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เราไม่ได้ต่อรองเรื่องการมีรัฐมนตรี
ครับ อืม
และในส่วนตัวของพลังธรรมใหม่เองคือตัวผมเอง
ครับ
เราก็ไม่คิดจะต่อรองตำแหน่งรัฐมนตรีเพราะว่าเราเป็นพรรคเล็กเสียงเดียว
อ๋อ ครับ
แล้วมันไม่ได้รวมตัวเข้มแข็งเป็นเป็นพรรคเดียวที่มีสิบเอ็ดเสียง
ครับ
ถ้าพรรคพลังธรรมมีสิบเอ็ดเสียงเนี่ยเราต้องขอรัฐมนตรีแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละพรรคคิดยังไงเพราะเรายังไม่ได้คุยกัน
ครับครับอ่ะครับ
นะครับต้องรอสัญญาณก่อนว่าท่านนายกปรับแน่ไหมแล้วจะมีโควต้าให้พรรคเล็กหรือไม่มันต้องมีการคุยกันนะครับแต่แต่ส่วนผมเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเงื่อนไขไปเจรจาต่อรองนะครับ
ครับครับ ครับเอาละเรื่องนี้เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวต้องคุยแยกแยกประเด็นไปคุยกับคุณหมอระวีอีกประเด็นหนึ่งวันหลังแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้เจาะลึกกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอระวีมากครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับนายแพทย์ระวีมาศฉมาดลนะฮะหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับพักสักครู่ฮะช่วงหน้าไปดูเรื่องตัวเลขโควิดครับ
ไม่ครั้งโยเกิร์ต Richesse พร้อมกราโนล่าเพิ่มเติมคือรสธรรมชาติ
โหยดีอะ
ได้ทั้งประโยชน์จากโยเกิร์ตและกราโนล่า
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยติดใจ จัดเลยที่เซเว่นโยเกิร์ต Richesse
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แป ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง ห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
เติมวิตามินหน่อยไหมคะ
หมายถึงเติมข้าวเหรอคะ
เติมวิตามินนี่แหละค่ะ ข้าวเติมวิตามินตราวรรณภพได้คุณค่าวิตามินมากกว่า สะอาดมาก ไม่ต้องซาว ข้าวเติมวิตามิน
ข้าววันนภพ
ข้าวอร่อย เติมหน่อยนะคะ
เอ็ม วี Hub แอปพลิเคชันดูหนังซีรีส์จาก ที วี บี ฮ่องกง อัดแน่นด้วยซีรีส์คลาสสิก ซีรีส์ใหม่ชนฮ่องกง หลากหลายอารมณ์ มากมายกว่า ห้าร้อย เรื่อง อิ่มหนำไปกับการรับชมซีรีส์คุณภาพได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชันเพื่อทุกคนในครอบครัว ดาวน์โหลด เอ็ม วี Hub เลย เปิดโลกความสนุกทุกความบันเทิงไปกับ เอ็ม วี Hub อาณาจักรคนรักหนังจีน
ผมเลือกทานแต่สิ่งดีๆ รีวองซอยเกิตผลิตจากธัญพืชถั่วเหลือง ให้คุณค่าโปรตีนและกรดอะมิโน มีไฟเบอร์สูง อร่อยมาก คุณประโยชน์เยอะ หันมาทานรีวองซอยเกิตสิครับ
ลีวองที่ท็อปส์นะคะ
ปิดท้ายนะครับไปดูตัวเลขการแถลงยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันนี้นะครับมีบวกมา สี่ คนแต่เช่นเดิมครับ สี่ ท่านนี้นะฮะอยู่ในสถานที่เฝ้าระวังที่รัฐจัดให้หรือว่า state quarantine นะครับมาจากดามากัสการ์หนึ่งรายปากีสถานหนึ่งรายและจะมาจากอินเดียสี่รายไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับผู้ป่วยสะสม สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน หายป่วย สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับสถานการณ์โลกด้านขวามือนะฮะเลยเจ็ดล้านสามไปแล้วผู้ติดเชื้อนะครับผู้เสียชีวิตรวม สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนแล้วประเทศไทยอยู่ลำดับอันดับที่ แปดสิบห้า ครับอยู่อันดับ แปดสิบห้า นะครับเราไม่มีผู้ติดเชื้อภายในประเทศต่อเนื่องกันเป็นวันที่ สิบหก แล้วครับเป็นเรื่องที่ก็น่ายินดีนะครับเอาละฮะหมดเวลานะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
โอช้อปปิ้ง เราคัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณ
สวัสดีจ้าแม่ปีใหม่นี้นะหลายๆคนคิดฝันไปเยอะเลย
สวัสดีจ้า ค่ะ
อยากซื้อบ้านใหม่
เออ
อยากมีรถใหม่แต่ว่ารถโอ้โหดาวแพงผ่อนไม่ไหว
ใช่ <chuckles>
หลายคนคิดอันนี้คือฉันเนี่ยคิดอยู่
อยากมีใหม่ เออ อยากมีใหม่เหมือนกั้น
โอ
แต่ไม่มีตังค์
เออไม่เป็นไรหลายคนที่บอกว่าเอ้ยไอเดียอยากที่จะเปลี่ยนรถใหม่แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่อยๆเก็บเงินก่อนวันนี้เราทำให้รถคุณเป็นรถใหม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม อุ๊ยจริงเหรอ?
โดยที่ยังไม่ต้องซื้อรถใหม่นะฮะแค่เปลี่ยนนี่เบาะหุ้มหนังรถเนี่ยนะ
ค่ะ